สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง 4W Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว 4 ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ LC cable TV เชียงใหม่ช่อง 19 แห่งนี้นะครับวันนี้วันอังคารที่ 15 กรกฎาคม 2557 เป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับทางทีมข่าวของ LC cable TV ก็จะมีข่าวท้องถิ่นภายในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่มาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันเช่นเคยครับวันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวของเมื่อเช้าวันนี้นะครับกลุ่มผู้ประกอบการรถตู้ป้ายดำภาคเหนือก็ได้รวมตัวกันเพื่อขอให้คณะรักษาความสงบแห่งชาตินั้นช่วยเหลือในกรณีการขอผ่อนผันประกาศของกรมขนส่งทางบกที่จะมีการจับกลุ่มผู้ประกอบการรถจ้างที่กระทำผิดกฎหมายนะครับซึ่งกลุ่มผู้ประกอบการก็จะขอยืดเวลาไปอีก 6 เดือนครับ ที่กองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 ค่ายกาวิละนะครับกลุ่มผู้ประกอบการรถตู้ป้ายดำกว่า 500 คนก็รวมตัวกันเพื่อยื่นหนังสือถึงคณะรักษาความสงบแห่งชาติโดยขอความช่วยเหลือในการขอผ่อนผันกรณีประกาศของกรมขนส่งทางบกที่จะจับกลุ่มผู้ประกอบการรถจ้างที่ทำผิดกฎหมายซึ่งจะเริ่มต้นในวันที่ 21 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนะครับทางด้านพันเอกพระสิทธิ์มุกเพชรนะครับหัวหน้ากองกำลังมณฑลทหารบกที่ 33 ก็ได้เป็นตัวแทนเจรจากับกลุ่มผู้ประกอบการรถตู้รับจ้างป้ายดำนะครับว่าจะมีการประชุมร่วมกับขนส่งจังหวัดผู้ประกอบการสี่ล้อแดงและอีกหลายภาคส่วนนะครับเพื่อนำเรื่องนี้เข้าไปคุยและชี้แจงในที่ประชุมและหาข้อสรุปกันต่อไป ศูนย์อำนวยการรักษาความปลอดภัยจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มศักยภาพในการลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับรวมไปถึงการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ ที่ห้องประชุมโรงแรมเชียงใหม่ออคิดนะครับนายชนะแพ่งพิบูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้มาเป็นประธานในการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มศักยภาพในการลดอุบัติเหตุทางถนนและการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนื่องจากสถานการณ์อุบัติเหตุจราจรทางบกของจังหวัดเชียงใหม่ส่วนใหญ่นั้นเกิดจากรถจักรยานยนต์นะครับและมีสาเหตุหลักมาจากพฤติกรรมเสี่ยงของผู้ขับขี่โดยเฉพาะการขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายนั้นกำหนดรวมไปถึงการเมาสุราด้วยนะครับผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นคนในพื้นที่จึงต้องมีการแก้ไขปัญหาโดยการมุ่งเน้นด้านการสร้างจิตสำนึกและการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับจึงได้มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขึ้นเพื่อให้เป็นกำลังในการขับเคลื่อนและการป้องกันรวมไปถึงการลดอุบัติเหตุในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่ฝนตกติดต่อกันหลายวันนะครับที่อำเภอชัยปราการก็ได้เกิดเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากนะครับซึ่งก็มีประชาชนกว่า 200 หลังคาเรือนนะครับได้รับความเดือดร้อนทางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้นำถุงยางชีพไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นครับ ที่บ้านอ่ายตำบลศรีดงเย็นอำเภอชัยปราการนายบุญเลิศบูรณุปกรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับได้นำถุงยางชีพไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ประสบภัยจากน้ำป่าไหลหลากเพื่อช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นนะครับภายหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ฝนตกหนักนะครับส่งผลให้ลำน้ำฝางล้นตลิ่งท่วมพื้นที่อำเภอชัยปราการกว่า3ตำบลนะครับก็ได้แก่ตำบลศรีดงเย็นตำบลปงตำและตำบลชัยปราการนะครับโดยน้ำที่ท่วมนั้นเป็นลักษณะของน้ำป่าแต่ตอนนี้ก็ได้ลดลงไปหมดแล้วนะครับแต่ก็ยังมีบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากภัยครั้งนี้กว่า 200 หลังคาเรือนรวมไปถึงพื้นที่เกษตรอีกนับพันไร่นะครับทั้งไร่ข้าวโพดหอมแดงและกระเทียมนะครับที่ได้รับความเสียหายขณะเดียวกันทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้นำรถขุดมาดำเนินการขุดลอกระบายน้ำนะครับเพื่อให้น้ำนั้นสามารถไหลได้สะดวกขึ้นที่บริเวณของคอสะพานและถนนบ้านอ่ายหมู่ที่ 5 นะครับเพื่อคืนสภาวะปกติและเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยธรรมชาติครับ
ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้เองครับ ได้เกิดเรียกว่าอุทกภัยพัดทลายสะพานนะครับ ในพื้นที่ของ บ้านอ่ายนะครับหมู่ที่ 5ตำบลศรีดงเย็นนะครับ อำเภอชัยปราการอย่างที่ท่านเห็นครับว่าน้ำป่าไหลมาแรงมากนะครับ ก็ขณะนี้เองครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้นำเครื่องจักรนะครับเข้ามาช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวเรียบร้อยแล้วนะครับคงต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 7 วันนะครับ ในการจะซ่อมสะพานแล้วก็ทำทางเชื่อมทุกอย่างให้กับประชาชนได้ใช้ให้เหมือนเดิมนะครับแต่เรียนครับว่าอันนี้คือหนึ่งในจุดแรกที่เราไปดูนะครับคงมีประมาณสัก 2-3 จุดครับในเขตพื้นที่อำเภอฝาง แล้วก็แน่นอนครับไม่แน่ใจว่าอำเภอชัยปราการจะมีอะไรเสียหายมากไปกว่านี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าตอนนี้เองครับเราได้ระดมเครื่องจักรกับกำลังคนมาช่วยเหลือประชาชนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ยังอยู่ในเรื่องของน้ำและฝนนะครับถึงแม้ว่าในช่วงนี้ฝนจะตกติดต่อกันหลายวันนะครับแต่ว่าในตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ของเรานั้นปริมาณน้ำปิงนั้นก็ยังไม่เพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าสีของน้ำนั้นก็มีความขุ่นขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับก็มีประชาชนนักตกปลาก็ยังคงตกปลาอยู่บริเวณริมตลิ่งของน้ำปิงนะครับเพราะว่าเชื่อกันว่าเมื่อน้ำขุ่นนั้นจะทำให้ปลานั้นกินเบ็ดมากขึ้นครับ ผู้สื่อข่าวของ LC Cable TV นะครับก็ได้ออกสำรวจปริมาณน้ำในแม่น้ำปิงนะครับหลังจากที่มีฝนตกติดต่อกันหลายวันโดยเฉพาะทางตอนเหนือนะครับจากการสำรวจก็พบว่าปริมาณน้ำในแม่น้ำปิงนั้นยังไม่เพิ่มปริมาณขึ้น ที่บริเวณด้านหน้าของสำนักงานเทศบาลนครเชียงใหม่และที่จุดวัดน้ำเชิงสะพานนวรัตน์ฝั่งตะวันออกนะครับก็ยังมีปริมาณน้ำเพียง 1.50 เมตรเท่านั้นนะครับซึ่งจุดวิกฤตของน้ำนั้นจะอยู่ที่ 3.70 เมตรนะครับที่เชิงสะพานนวรัตน์นะครับก็ยังคงมีปริมาณน้ำต่ำกว่าจุดวัดระดับน้ำซึ่งมีสีเขียวนะครับแต่สีของน้ำนะครับก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีขุ่นขึ้นนะครับจากน้ำป่าบนดอยทางอำเภอแม่ริมและอำเภอแม่แตงก็ได้ไหลลงมาสู่น้ำปิงนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังพบประชาชนที่ได้พากันมาใช้เวลาว่างมานั่งตกปลาที่ริมตลิ่งของแม่น้ำปิงนะครับพอเชื่อกันว่าในสภาพที่น้ำนั้นขุ่นก็จะทำให้ปลานั้นมากินเบ็ดมากยิ่งขึ้นครับนอกจากนี้นะครับปริมาณน้ำในคูเมืองก็ยังมีการเปลี่ยนสีจากน้ำป่าบนดอยสุเทพนะครับที่ไหลลงมาก็ทำให้น้ำนั้นมีสีที่ขุ่นขึ้นแต่ว่าก็มีการระบายน้ำลงสู่แม่น้ำปิงนะครับเพื่อไม่ให้ปริมาณน้ำนั้นสูงจนล้นขึ้นมาครับ ข่าวท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 19 แห่งนี้นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการเครื่องสำอาง 4W Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว 4 ขั้นตอนและเมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามูลดอนุมูลอิสระส่วนเกินและยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับก็เป็น 2 ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลีนะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นภายในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 19 แห่งนี้ได้เป็นประจำทุกวันนะครับหากพลาดชมสามารถไปติดตามรับชมย้อนหลังได้ที่ Facebook/LC เชียงใหม่วันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ